ขอถวายความเคารพใน คณะสงฆ์ และ ภิกษุสามเณรทุกรูป วันนี้อาตมาภาพเป็นตัวแทน ในการกล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อเป็น เครื่องประดับสติปัญญาแก่ญาติโยม ผู้มาทำบุญในวันนี้ วันนี้อาตมาภาพจะ ยก การทำบุญ3ประการ3ข้อ3ประการคือ วันนี้อาตมาภาพ มีญาติโยม เป็นเจ้าภาพในวันนี้คือ นางสาวศศิณัฏฐ์ ณัทณพงศ์และเด็กชาย ทันทพล ณัทณพงศ์ ผู้มาเป็นเจ้าภาพถวายเพลในวันนี้ การทำบุญในพุทธศาสนานั้น มี3ประการ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญกิริยาวัตถุ บุญกิริยาวัตถุ คือวัตถุแห่งการทำบุญมี3ประการคือ 1. ทานามัย การทำบุญสำเร็จด้วยการให้หมายถึง การแบ่งปันสิ่งของของตนเพื่อสงเคราะห์ผู้อื่น เช่นการทำอาหารไปถวาย ตักบาตรถวายพระภิกษุสามเณร เพื่อเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อส่งเสริม สงเคราะห์ ภิกษุสามเณรผู้ กำลังศึกษาให้มีเรี่ยวแรงมีกำลัง ในการศึกษาเล่าเรียนและบำเพ็ญสมณธรรม เผยแผ่พระพุทธศาสนา และการแบ่งปันสิ่งของเครื่องใช้ของตนแก่ผู้ตกยากได้ยากเพื่อเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกเป็นต้น การให้นี้ถือว่าเป็นบุญเบื้องต้น เป็นบุญที่สามารถทำได้ง่ายที่สุด ในบรรดาบุญทั้งหลาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายเสียทีเดียว เพราะผู้จะทำได้นั้นจำเป็นต้องละความตระหนี่ถี่เหนียวของตนเสียให้ได้ จึงจะสามารถตัดใจ ให้แบ่งปันสิ่งของของตนเองแก่คนอื่นได้ 2. ศีลไมย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลหมายถึง การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ตั้งใจสมาทานศีล เป็นนิจโดยการสมาทานศีล5ศีล10ศีล8เป็นต้น ตามสมควรแก่ภาวนาของตน การรักษาศีลนั้น ทำให้จิตใจบริสุทธิ์เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าทานขึ้นมาอีก เป็นบุญที่สูงขึ้นมาอีกเพราะเป็นการชำระจิตใจ ให้ปราศจากความอาฆาตพยาบาทมีจิตใจอ่อนโยนมีความประพฤติทางกายวาจาใจที่เรียบร้อย ศีลนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับการดำรงชีวิต เพื่อจะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และคนในสังคมรอบข้างก็จะมีความสุขด้วย 3. ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาหมายถึง การปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ภาวนามัยนี้เป็นบุญที่ทำได้ยากในพุทธศาสนา เพราะเกี่ยวข้องกับการชำระกิเลส ให้หมดจดไปจากขันธสันดาน เป็นหนทางที่จะนำพาผู้ปฏิบัติให้ถึงเป้าหมายอันสูงสุดในพุทธศาสนาหมายถึง พระนิพพาน บุญชนิดนี้เป็นบุญที่มีอานิสงส์มากที่สุด แต่ก็ทำได้ยากมากที่สุดเช่นเดียวกัน เพราะโดยปกติการใช้ชีวิตในโลกนั้นเราต้องดิ้นรนทำมาหากินทำการงานเพื่อเลี้ยงชีพของตน ภาวนามัยนี้ การปฏิบัติภาวนามัยนี้จึงมีน้อย ผู้ที่จะบำเพ็ญภาวนามัยนี้ได้ต้องตัดขาดออกจากทางโลกเพื่อออกปฏิบัติภาวนาเพื่อที่จะได้มีเวลาในการปฏิบัติกรรมฐานให้มากขึ้น ฉะนั้นแล้ววันนี้ญาติโยม ได้ถึงพร้อม บุญสามประการที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วคือ บุญด้วยการ ให้ บุญด้วยการรักษาศีล บุญด้วยการเจริญภาวนา ถ้าโยมถึงพร้อมด้วยบุญสามประการที่กล่าวมาแล้วจะทำให้ชีวิตญาติโยมถึงความเจริญถึงความสุขตลอดกาลนานในภพนี้และภพหน้า ฉะนั้น อาตมาภาพขอ คุณพระศรีพระรัตนตรัยคือพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโล่งโปร่งเย็น จงเป็นพระวปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ ญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ เตรียมตัวกรวดน้ำรับ
ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
อย่าผูกเวร ที่เที่ยวเข็นตอบสนองสัตว์ทั้งหลาย อย่าคิดปองผิดขุนคองเบียดเบียนกั